เมื่อพูดถึงซานตาคลอสหลายคนก็จะนึกถึงชายร่างอ้วนใจดีน่ารัก แต่เรื่องนี้ซานต้าจะเป็นเหมือนฝันร้ายของทุกๆคน เจฟฟี่บูธปาโด ชายร่างอ้วนน่ารักคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่เป็นมิตรกับทุกคนมากๆ แต่แล้วชีวิตของเขาก็เจอจุดเปลี่ยน เขาได้ถูกภรรยาฟ้องหย่า โดยเขาจะต้องจ่ายเงินชดเชยให้ภรรยาเป็นจำนวนมาก นั่นทำให้เขาเป็นโรคซึมเศร้า จนในที่สุดเขาก็ได้ตัดสินใจใช้เงินเก็บก้อนสุดท้าย ไปซื้ออาวุธปืน พร้อมกับซื้อชุดซานต้ามาใส่ แล้วในคืนวันคริสต์มาสของปี สองห้าห้าหนึ่ง ภรรยาเก่าของเขากำลังจัดงานคริสต์มาสที่บ้านกันอย่างสนุกสนาน แล้วอยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น แล้วพอประตูเปิดออก ทุกคนก็ได้เห็นบูธในชุดซานต้าพร้อมกับอาวุธสงครามในมือ และไม่กี่วินาทีต่อมาบูธก็ได้จัดการสังหารหมู่ทุกคน โดยไม่สนว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนแก่ จากนั้นเขาก็จัดการเผาบ้านทั้งหลังทิ้ง และได้หลบหนีไป หลังจากเหตุการณ์สงบลง ตำรวจได้เข้ามาในที่เกิดเหตุ และได้เจอศพผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบห้า คน